ครับ สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ สวัสดียามเช้าเด้อครับเด้อ ฮ้อนครับพี่น้อง มื้อนี้อากาศ เอ้ย นี่ได้แก้เสื้อเลยครับนี่ มื้อนี้ก็มาบริษัทครับผม มาซื้อยาพี่น้อง จะสิ้นเดือนแล้วครับ เรื่องนี้ มาเฮ็ดธุระนำ ผมก็มา ผมก็ลางานมาแต่เมื่อวานนี่แหละครับ หยุดวันอาทิตย์ ก็เลย วันอาทิตย์ก็เลยนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าประมาณยามมื้อแลงครับ ประมาณบ่ายๆ บ่ายๆ ผมก็จะกลับแล้วครับ บ่าย ไปเฮ็ดงานอยู่อ้อมน้อยพู้นแหล้วครับ พอดีพาเมียไปส่งเมียนำ ไปเฮ็ดงานนำครับ งานในมื้อเขาก็เฮ็ดงานได้ 3 มื้อแล้วครับ ผมก็ลงมานี่ก็ต่างมาซื้อของนำครับผม ซื้อของนำครับ ซื้อยาไปก็ลูกค้าก็เอาไปแล้วครับ สองขวด ก็ต้องจำเป็นต้องลงมาซื้ออีกครับ เพื่อไปไว้ให้ลูกค้าครับผม ก็ขายยาพี่น้องเอ้ย ขายยาก็บ่ได้หยังดอกครับ บ่ได้กำ เลยครับ บ่ได้ขายเอากำไรอิหยังดอกครับ มากมายดอกครับผม ได้แต่ค่ารถค่าเรือล่ะครับ เพราะว่าเฮาก็ต่างซื้อไปกินนำครับ เพราะว่าลูกค้าเพิ่นก็บ่มีเงินเนาะครับเนาะ เฮาจะไปเอากำไรอันบ่ได้ บ่ได้ค่ารถค่าหยังครับพี่น้อง เฮาก็ได้นิดๆ หน่อยๆ ได้ มันก็ดีกว่า มันก็ดีกว่านี่พี่น้อง ดีกว่าเฮาเนาะ เวลาเฮาซื้อ เฮาก็ซื้อใส่สันรหัสเฮานั่นนะครับ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดบัตรสมาชิก เฮาซื้อใส่รหัส มันก็มีคะแนนพี่น้อง ยามันก็มีคะแนนเนาะ คะแนน เฮาก็สะสมเป็นเงินได้นะครับ ผมซื้อเมื่อกี้ผมก็ออกไป 2,000 แล้วก็ส่ำว่าเฮาได้กินยาฟรีเด้อ ผมก็ได้เงินมาหลายบาท ส่ำว่าได้กินยาฟรีหลายขวดก็ดี ดีกว่าเฮาซื้อไปเฮาบ่ได้อิหยังเด้พี่น้อง เฮาก็มันมีคะแนนเนาะให้เฮาเนาะ ดีกว่าเฮาจะซื้อยา บางหม่องเพิ่นซื้อเพิ่นก็บ่ได้หยังเด้ล่ะครับ เพิ่นบ่ได้เงินบ่ได้หยังเลยครับ ซื้อถิ่มซื่อๆ อันนี้เพิ่นก็ มันก็สะสมคะแนนได้เนาะ สู่บริษัทล่ะครับ บริษัทขายตรงก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ มีคะแนน มีคะหยังเก็บเอาไว้เรา ครับ ผมก็บ่ได้ เน้นว่าจะหาลูกค้าสมาชิกอยู่ครับ ผมอยู่ร้านก็ผมก็แนะนำไปครับ ผู้ใดกินผมก็ลูกค้าที่ไปตัดผมนำ เพิ่นก็มีปัญหานะครับ มีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องสุขภาพ ผมก็แนะนำไป เพิ่นอยากกินเพิ่นก็ผมก็บอกว่าผมบ่ได้เอากำไรหยังดอกครับ ผมเอาแต่ค่าส่งค่าหยังให้ ผมก็บ่ได้อิหยังมากมายดอกว่าซั้น ให้คะนงคะแนน เป็นเงินเป็นคิดเป็นเงินเป็นทอง ช่วงมีโปรช่วงมีหยัง เราก็ซื้อได้ถูกแค่นั้นล่ะครับ มันมีโปรมีหยังซั้นน่ะนะครับ เราก็ได้นิดนิดหน่อยหน่อยบ่ได้อิหยัง ช่วงมันเป็นโปรเราก็บ่มีเงินจะซื้อไว้หลายดอกครับ เราก็ซื้อได้เฉพาะเราซื้อมากินมาอยากซื้อมาอันนี้ ซื้อมาไว้ถ้ากินเรานะครับ ยามบ่มีเงินมีทองก็ เราก็คันผู้ใดมาอยากกินเราก็ขายให้ไปนะครับ คนเราเนาะ ยามันก็แพงอยู่ครับ มันก็ขวดละก็ถือว่าขวดละ1,000กว่าบาทก็มีครับ มันก็ถือว่าบ่แพงดอกครับ ก็พอซื้อกินอยู่ครับ ผู้เป็นโรคเป็นภัยซุมื้อนี้มันมีแต่ยาสมุนไพรล่ะครับ ตามอันนี้เขาก็ขาย ยาสมุนไพรเยอะแยะดีทุกบริษัทนั่นล่ะครับผม หันมากินโลดครับซุมื้อนี้บ่ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อครับเด้อ จั่งใดก็ร่างกายมันสำคัญครับ กายบ่ดีก็หาเงินบ่ได้ เพราะว่าสมัยซุมื้อนี้มันโรคภัยหลายครับผม กินโลดครับ อย่าไปเสียดายเงิน กินไว้ บริษัทใดก็กินโลดครับ คันเราบ่ดูแลสุขภาพเป็นโรคมาเรายังจะหาเงินบ่ได้เลยเดะพี่น้อง แล้วแต่เด้อครับเด้อ แล้วแต่ไผสิอยากรักษาสุขภาพเด้อครับเด้อ ผมว่าก็รู้ๆอยู่แล้วครับ สมัยซุมื้อมันเป็นจั่งใด โรคภัยหลายบ่ คนอายุมันก็บ่ยืนเดะครับ สมัยซุมื้อนี้ แม่นครับ เอาชีวิตเจ้าของให้มันรอดได้นี่ก็เอ้ย สุดยอดแล้วครับ ร้อนพี่น้อง นี่ครับข้างนอก นี่ครับ บรรยากาศข้างนอก รัชโยธินหยังชื่อมันเป็นห้างเด้อครับเด้อห้าง นี่ล่ะครับสถานีรัชโยธิน เป็นห้างเลยพี่น้องข้างล่างนี่ก็เป็นขายอาหารครับ ขายอาหาร ขายอาหารนี่แหละครับ ครับ บริษัทก็บ่ทันเปิดดอกครับน่าจะ4 โมงหรือจั่งใดบุนี่10 โมง นี่ครับบ่ทันได้เปิดอยู่ครับ ร้อนอ้าวพี่น้องเอ้ยยามใดถ้าฝนจะตก หม้องใดหม้องจอดรถบ่ อากาศ ก็เย็นอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม จั่งใดก็ คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แค่นี้เด้อครับเด้อ ขอบคุณ FC ใน ช่อง YouTube เด้อครับเด้อซุผู้ซุคน ผมก็บ่ทันได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ให้อยู่ครับช่วงนี้ก็ยุ่งๆอยู่ ทันได้ไปตอบคอมเมนต์ให้บ่ค่อยได้ลงคลิปไปครับ ครับสวัสดียามเช้าครับผม